ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่ถึง8 ปี
นะเป็นคำถามที่สำคัญก็คือจตุพรก็จะคงจะมีการเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์ต่อไป ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันดีไหมมันก็ดีอ่ะนะมันทำให้เห็นภาพชัดเจนเพราะคราวนี้การรวมตัวของจตุพรพรหมพันธ์ไม่ใช่ เฉพาะคนเสื้อแดงไม่ใช่คนฝั่งเสื้อแดงที่อยู่กับทักษิณอย่างเดียวนะครับคนจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยมีแนวร่วมคือเสื้อเหลืองมีแนวร่วมคือกลุ่มที่เคยต่อต้าน นะครับทักษิณเนี่ยออกมาทำการเคลื่อนไหว นะครับที่สำคัญก็คือว่าจตุพรนั้นยืนหลักนะครับในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ต่างจากม็อบเสื้อส้มที่จะพยายาม ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไป นะครับแต่เกมเหล่านี้ยังไม่จบนะฮะจตุพรออกมานะคำถามที่ถามว่าใครเป็นคนจ่อยอภัยโทษจตุพรคือเป็นนโยบายในเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษและก่อนหน้านี้จตุพรพรหมพันธ์ก็มีการถวายฎีกาด้วย นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของจตุพรพรหมพันธ์นะฮะประเด็นเรื่องของจตุพรพรหมพันธ์ยังคงเป็นประเด็นร้อนๆแหละนะครับเพราะว่าจตุพรพรหมพันธ์นั้นเพิ่งได้รับ พระราชทานอภัยโทษ นะครับออกจากเรือนจำมานะครับซึ่งก่อนหน้านั้นตอนแรกว่าจะรับพระราชทานอภัยโทษวันที่13นะฮะต่อมาก็ต้องเลื่อนเพราะว่าจตุพรโดนอายัดในคดีที่คงค้างคือบุกบ้านพลเอกเปรม การออกมาของจตุพรครั้งนี้ไปดูการเคลื่อนไหวของจตุพรในการให้สัมภาษณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
งั้นหลังจากนี้จะมีการเคลื่อนไหวเพื่อจะขับไล่พลเอกประยุทธ์ต่อ
คือ ผมเองคงจะได้มีโอกาสไปพูดคุย แลกเปลี่ยนกับคนในสังคม ผมว่าปัญหาณขนาดนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคนไทยทุกคน เพราะผมเชื่อว่าเราจะปล่อยให้ใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับสร้างความเสียหายกับชาติบ้านเมืองไม่ได้ คนไทยทุกคนต้องมีหน้าที่รักษาชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นณขณะนี้หนึ่งผมต้องคุยกับบรรดาหมู่มิตรนะครับในทุกภาคฝ่าย นะครับว่าเราจะทำอย่างไรกันดี ในสถานการณ์ ของบ้านเมืองที่ยากลำบากในขณะนี้ ผมรู้พี่น้องประชาชน นะครับมีความเหนื่อยยากในการต่อสู้ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ในช่วง เวลาถัดจากนี้ไป ผมคงจะได้มีโอกาสไปพูดคุยแลกเปลี่ยน กับบรรดาหมู่มิตรนะครับเพื่อให้เท่าทันสถานการณ์ และก็จะประเมินกันว่า เราควรจะทำอย่างไรกันต่อไป นี่ก็คือระบอบประชาธิปไตย คือการเปิดหูมากกว่าเปิดปาก นะครับที่จะรับฟังนะครับในความทุกข์ของประชาชน ความทุกข์ของประเทศชาติ และร่วมในการหาทางออกด้วยกัน ซึ่งถ้าวันใดที่พร้อม ผมก็จะแถลง จุดยืนทางการเมืองกันอีกครั้งว่าเราจะดำเนินการอย่างไรถัดจากนี้ไป ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่ถึง8 ปี เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าสถานการณ์ทางการเมือง ยุคในอดีตที่ผ่านมา นักรบนักต่อสู้ทั้งหลาย เขาชอบคำว่าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน แต่การเมืองยุคปัจจุบันฆ่าพี่ฆ่าน้อง ฟ้องนายและขายเพื่อนนั้นอย่างไรก็ พาประเทศไปไม่รอด ผมเชื่อว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา และนะครับได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง พลเอกประยุทธ์รู้แก่ใจที่สุด ว่าตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ไหนอย่างไร รู้ว่ายิ่งอยู่นานเท่าไหร่ นะครับจะต้องแปดเปื้อนเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามผมเองก็เห็นว่า หลายคนอาจจะติดใจที่จะต้องวินิจฉัยเรื่อง8 ปี แต่ผมไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้ถึงวันนั้น และผมเชื่อว่าสถานการณ์ของประเทศกำลังเดินเข้าสู่คำว่าวิกฤต มิกสัญญีกลียุค เพราะประชาชนมีความเดือดร้อนอันแสนสาหัส ผมเชื่อว่า นะครับเหตุการณ์ต่างๆลักวิ่งชิงปล้นฆ่าเพื่อ รักษาชีวิตของตัวเอง นะครับและก็ท้ายที่สุดนั้น บ้านเมืองเราจะอยู่ในสภาพอันนี้ไม่ได้ ผมเรียนว่า ทางความเห็นณขณะนี้ เห็นว่าทางการเมืองกำลังเดินเข้าสู่ทางตัน เพียงอาจจะโปรยยาหอมว่าจะมีการเลือกตั้ง เพื่อให้บรรดานักการเมืองทั้งหลาย มุ่งสนใจเรื่องการเลือกตั้ง ไม่ได้สนใจปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยนะครับกว่าร่วม7 ปีนี้ ผมเชื่อว่าคนไทย ต่างเข็ดหลาบกันไปตามๆกัน เพราะฉะนั้นผมเองก็ยังเห็นว่า อย่างไรก็ตาม เราควรเดินที่จะมาถึงจุด ที่ต้องรักษาบ้านเมืองมากกว่าการเล่นการเมือง พลเอกประยุทธ์ควรจะเสียสละให้กับบ้านเมืองนี้บ้าง เพราะบ้านเมืองนี้นะครับก็ให้พลเอกโอกาสพลเอกประยุทธ์มากที่สุดอย่างที่ใครไม่เคยได้รับมาในประวัติศาสตร์ทางการเมือง เทียบพลเอกประยุทธ์กับพลเอกเปรมพลเอกประยุทธ์กำลังจะเดินไปถึงจุดใกล้พลเอกเปรม ทั้งที่คุณูปการเรื่องการแก้ไขปัญหาของชาติแตกต่างกันลิบลับ เพราะฉะนั้นผมมีความวาดหวังกันว่าการแก้ไขปัญหาชาติ ถ้าเราเอาปัญหาชาติมาก่อนเรื่องส่วนตัว และทุกคนต่างร่วมในการเสียสละ เราก็สามารถนำพาและรักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้กันได้ ผมเชื่อว่า อีกไม่กี่วันผมคงจะได้ตามทันในสถานการณ์ คงได้พูดคุยกับบรรดาหมู่มิตรนะครับที่อยู่ที่นี่รวมกระทั่งไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ตาม คงจะได้แลกเปลี่ยนกันว่า ถึงเวลาแล้วยังที่เราจะต้องรักษาชาติบ้านเมืองกันเอาไว้ นะครับบ้านเมืองใหญ่กว่าบุคคล นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าบุคคลรู้จักการเสียสละเพื่อรักษาชาติบ้านเมือง ประเทศจะพ้นวิกฤตแต่ถ้ากราบใดเนี่ยนะครับบุคคลเป็นใหญ่กว่าบ้านเมืองบ้านเมืองนั้นไม่สามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้
กระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนนะจตุพรพรหมพันธ์นะครับก็ยืนยันว่าจังคงจะมีการเคลื่อนไหวจะมีการอัปเดตข่าว และจตุพรยังเชื่อว่านะครับพลเอกประยุทธ์นะครับจะไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งได้ถึง8ปี นะครับคือครบรอบการบริหาร8ปี นะครับเขาเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่สามารถบริหารได้และก็ต้องการที่จะมีคนใหม่เข้ามาบริหาร หลักคิดของจตุพรพรหมพันธ์ตอนนี้ก็เป็นประเด็นถูกถามนะครับว่าจตุพรต้องการอะไร นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นใครปล่อยจตุพรนะครับเขาก็มีการเกรงว่าตกลงใครปล่อยจตุพร นะครับใครให้อภัยโทษทำไมต้องให้อภัยโทษจตุพรด้วย นะครับเกิดอะไรขึ้น นะครับจนจตุพรกำลังจะออกมาเคลื่อนไหวนะฮะเพื่อมาก่อความวุ่นวายอีกรอกหนึ่งแล้วก็จะมาทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับคนที่ปล่อยจตุพรเนี่ย เป็นไปตาม นะฮะการพระราชทานอภัยโทษนักโทษ นะครับทั้งประเทศซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทำการอภัยโทษ หนึ่งในนั้นก็คือจตุพรพรหมพันธ์ จตุพรพรหมพันธ์โดนคดีอะไรนะจตุพรพรหมพันธ์โดนคดีหมิ่นประมาท นะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์นะครับที่มีการกล่าวหาฆ่าประชาชนที่มีการกล่าวหา ในเรื่องของบอกว่าอภิสิทธิ์สั่งฆ่าประชาชนนะฮะหนีทหารนะในยุคสมัยนั้นในปี 2553 เนี่ยเป็นประเด็นหลักเลยประเด็นเนี้ยก็เลยทำให้จตุพรถูกจำคุกเป็นเวลา1ปี นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยจตุพรเนี่ยก็ไปถอนประกันตัวนะครับในคดีบุกบ้านป๋าเปรมเพื่อที่จะให้มีการนับโทษที่จำคุกไปเผื่อถูกจำคุกก็จะได้ไม่ต้องจำคุกซ้ำก็ถือว่ามีการ ถูกจำคุกไปแล้ว นะครับซึ่งตอนนี้จตุพรก็ถอนประกันตัวต่อมาหลังจากที่รับการปล่อยตัวจตุพรไม่ได้เป็นการประกันตัวจึงกลับไปทำการขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของจตุพรทำไมได้รับการประกันตัวเพราะเข้าหลักเกณฑ์นะครับที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษจตุพรเนี่ยคงค้างคดีอีกเยอะเลย คดีบุกบ้านป๋าเปรมเป็นคดีแรกนะครับที่เกิดขึ้นกับจตุพร หลักคิดของจตุพรที่ผ่านมาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์และต้องการคนนอกและคนกลาง ที่ไม่ใช่เป็นนักการเมืองเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะนี่คือหลักคิดของจตุพรนะครับหลักคิดของจตุพรไม่มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับและที่สำคัญคือจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยนะครับก็ออกมาปุ๊บก็กราบ นะครับก็เรียกว่ากราบขอบคุณที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษนักโทษทุกคนก็ ขอบคุณแต่ที่ช้าของจตุพรเพราะจตุพรต้องรอคิวนะรอคิวอะไรรอคิวเพื่อที่จะทำการอบรมโคกหนองนานะฝึกให้ไปทำดำรงชีวิตหลังจากออกเรือนจำนะก่อนจะออกเรือนจำมาให้เรียบร้อยก่อนพอออกมาคราวนี้จตุพรก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวหลังจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะเป็นคำถามที่สำคัญก็คือจตุพรก็จะคงมีการเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์ต่อไป ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันดีไหมมันก็ดีอ่ะนะมันทำให้เห็นภาพชัดเจนเพราะคราวนี้การรวมตัวของจตุพรพรหมพันธ์ไม่ใช่ เฉพาะคนเสื้อแดง ไม่ใช่คนฝั่งเสื้อแดงที่อยู่กับทักษิณอย่างเดียวนะครับคนจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยมีแนวร่วมคือเสื้อเหลืองมีแนวร่วมคือกลุ่มที่เคยต่อต้าน นะครับทักษิณเนี่ยออกมาทำการเคลื่อนไหว นะครับที่สำคัญก็คือว่าจตุพรนั้นยืนหลักนะครับในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ต่างจากม็อบเสื้อส้มที่จะพยายาม ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไป นะครับแต่เกมเหล่านี้ยังไม่จบนะฮะจตุพรออกมานะคำถามที่ถามว่าใครเป็นคนจ่อยอภัยโทษจตุพรคือเป็นนโยบายในเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษและก่อนหน้านี้จตุพรพรหมพันธ์ก็มีการถวายฎีกาด้วย นะครับก็ได้รับการอภัยโทษ นะครับเป็นเรื่องปกติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะให้อภัยโทษสำหรับผู้สำนึกผิด นะครับการที่จะอภัยโทษนั้นมันต้องมีผู้กระทำความผิดผู้สำนึกผิดถึงจะมีผู้ให้อภัยตอนนี้จตุพรสำนึกผิดก็มีการพระราชทานอภัยโทษให้ นะครับแต่คดีจตุพรยังคงไม่จบฮะยังมีคดีอีกมากมายที่เกิดขึ้นและจตุพรยังคงจะมีภารกิจสำคัญนะซึ่งเขาบอกว่าเขาจะออกมาทำการเคลื่อนไหวหลังจากที่มีการประชุมแกนนำของพวกเขาทั้งหมดเสียก่อน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ่านมันแล้ว